มาคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกของรายการ มุมแดงเพชร9ล้าน สิงห์มาวิน ฟอร์มการชกไม่ดีร่างกายไม่ดี แพ้4ไฟต์ติดต่อกัน ส่วนมุมน้ำเงินเพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ หรือชื่อเดิมจากชัยสจเล็กเมืองนนท์ซ้อมอยู่ที่สดำรงฤทธิ์จังหวัดพิจิตร เป็นมวยฟอร์มสดชนะติดต่อกัน4ไฟต์เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงเป็นมวยมีนาทีทอง เพชรเหนือเป็นนักมวยที่มาชกเวทีมวยช่องเจ็ดสีราคาตั๋วไม่ค่อยดี เรทไม้แรกเปิดที่แดงเพชร9ล้านสิงห์มาวิน ต่อ 19 เพชร9ล้านเป็นมวยที่ฟอร์มไม่ดี ร่างกายไม่ดีแต่ว่าเรทเปิดที่ค่ายมวย เปิดที่หน้าเสือ คู่นี้ต้นต้น 1 2 3 มุมน้ำเงินเพชรเหนือ มีโอกาสลุ้นนับน็อกได้มากกว่า แต่ถ้าเพชรเหนือเอาไม่ร่วง ท้ายๆเพชร9ล้านมาแน่นอน เพชร9ล้านเป็นมวยประเภท มวยตื้อ กระบือดื้อยาก็เกี่ยวเข่าในเหนียวแน่น คู่นี้เป็นมวยต้นกับมวยปลายชัดเจนสำหรับคู่นี้จับต้นชนปลายให้ดีๆนะครับแฟนมวย ถ้าชอบแดงเพชร9ล้านลุ้นเข่าใน ต้องรอลุ้นปลายปลายลุ้นท้ายๆ มาดูที่มุมแดงเพชร9ล้าน สิงห์มาวิน นักชกวัย 20 ปีนักมวยจากสงขลา ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิงห์มาวิน ฟอร์มการชกไม่ดี สภาพร่างกายชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเป็นรองคู่ชก เป็นรองเพชรเหนือ 7 ไฟต์หลังชนะแค่ครั้งเดียว แพ้ถึง 6 ไฟต์4 ไฟต์สุดท้ายนี่แพ้รวด ไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนให้กับจิ้งหรีดทอง เมื่อ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ชกไว้ที่ 127 ปอนด์ ส่วนน้ำเงินคู่ชกเพชรเหนือ นักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดพิจิตร อายุห่างกันแค่เพียง 1 ปี ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอดารงฤทธิ์ที่จังหวัดพิจิตร เพชรเหนือครับชื่อเดิมจากชัยสจเล็กเมืองนนท์เคยมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เป็นมวยที่ใจไม่เต็มมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดตัวราคาไม่ดี หายไปจากเวทีช่องเจ็ดสีไปนาน เปลี่ยนสีเสื้อใหม่ตองขาวเชียงใหม่ มาภาคใหม่ เหมือนเป็นหนังคนละม้วน ชกดีวันดีคืน ชนะติดต่อกันถึง4ไฟต์เป็นมวยที่ฝีมือดีหมัดศอกคม เป็นมวยที่อาวุธหนักแรง มีแฟนมวยส่วนหนึ่งตั้งฉายาให้มา มือปราบสิงห์มาวิน ชนะฟ้าคำรณสิงห์มาวินเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา ชนะคทาเพชรสิงห์มาวินเมื่อ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา ไฟต์นี้เพชรเหนือเจอกับเพชร9ล้านสิงห์มาวิน น่าสนใจเป็นพิเศษว่าเพชร9ล้าน จะหยุดมือปราบสิงห์มาวิน อย่างเพชรเหนือมวยฟอร์มสดได้หรือไม่ หากจะเปรียบเทียบฟอร์มการชกของทั้งคู่ ต่างกันราวฟ้ากับเหว ฟอร์มการชกคนละเรื่อง มาดูที่เวทน้ำหนักของทั้งคู่ น้ำหนักปล่อยๆของเพชรเหนือ 63 กิโลกรัม เพชร9ล้านน้ำหนักปล่อยๆ 62 กิโลกรัม ฝ่ายน้ำเงินเพชรเหนือหนักกว่า 1 กิโลกรัม รูปร่างใกล้เคียงกัน แดงเพชร9ล้านสูง 170 เซนติเมตร น้ำเงินเพชรเหนือก็สูง 170 เซนติเมตรเท่ากัน รูปร่างไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เพชร9ล้านเป็นมวยขวา ส่วนน้ำเงินเพชรเหนือก็เป็นมวยขวา เพชร9ล้านเป็นมวยบู๊ เป็นมวยเข่าประเภทหัวไปก่อนตัว ฝีมือความเป็นมวยดูว่าเป็นรองเพชรเหนือชัดเจน แต่ว่าเป็นมวยที่ใจสู้บูดุดันน่าเสือดี ฟอร์มการชกกับร่างกายเป็นรอง ข้อดีของเพชร9ล้าน ขยันเดินขยันเปิดเกม ประเภทกระบือดื้อยา เป็นมวยที่มีความทนทาน ธาตุมวยดี หน้าเสือดีเกมเบียด หากเกมเบียดยกที่ 5 ออกมาเต้น เพชร9ล้านมีโอกาสที่จะชนะสูงมาก ข้อเสียของเพชร9ล้าน สภาพร่างกายเป็นรอง ฟอร์มการชกเป็นรอง ฝีมือมวยเป็นรอง ข้อดีของเพชรเหนือ ร่างกายดีกว่า ฟอร์มการชกดีกว่า ฝีมือมวยดีกว่า อาวุธหนักแรงกว่า เป็นมวยมีนาทีทอง ต้นต้นมีโอกาสลุ้นนับน็อก ข้อเสียของเพชรเหนือ ชกทรงตั้งรับ ชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีมีประวัติไม่ค่อยจะดี ค่ายมวยคู่ปล้ำคู่ซ้อมเป็นรอง หน้าเสือเป็นรอง เรทไม้แรกเปิดเพชร9ล้าน ต่อ 19 คู่นี้เป็นมวยเกมต้นกับเกมปลาย จับต้นชนปลาย แต่งตัวให้เป็นสำหรับมวยรองคู่เอก คู่นี้ชอบไปที่เพชร9ล้านสิงห์มาวิน 1 2 3 หากไม่โดนนับน็อก 4 5 เดินเบียดบทสู้ในได้ดีกว่า หน้าเสือดีกว่า คู่ต่อสู้เป็นมวยที่ฟอร์มการชกดีกว่าก็จริง แต่ใจไม่เต็มร้อย ไฟนี้เพชร9ล้านสิงห์มาวิน จะเอาชนะ หยุดมือปราบสิงห์มาวิน เพชรเหนือตองขาวเชียงใหม่ ไว้ได้ สามารถแจ้งเกิดกลับมาหายใจได้อีกครั้ง